สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Open KMITL Community ทาง YouTube FOSS4Change และ video.techtransthai.org นะคะ นี่ก็จะเป็นตอนที่ 1 ของซีรีส์ Fun with Open Source Software Ecosystem ซึ่งเราจะมาพูดกันเรื่องการดูวิดีโอไร้โฆษณากวนใจไปกับ Invidious ในยุคที่ YouTube โฆษณารัวๆ แทบทุกนาทีกันค่ะ Invidious คืออะไร Invidious เป็น Frontend น้ำหนักเบาที่จะเรียกวิดีโอจาก YouTube มาเล่นในหน้าเว็บของ Invidious เอง โดยสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องเปิด JavaScript ไม่มีโฆษณา และสามารถเล่นเฉพาะเสียงเพื่อให้ประหยัดทรัพยากรได้ค่ะ Invidious เป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปสำหรับติดตั้งลงบนเซิร์ฟเวอร์ หลังจากนี้จะเรียกว่า Instance โดยเราสามารถเลือกใช้ Instance สาธารณะ หรือเลือกเปิดเป็นของตนเองก็ได้เช่นกัน สำหรับผู้ที่ต้องการเปิด Instance ของตัวเอง สามารถรันในเครื่องได้แบบ localhost หรือเปิดใช้เครือข่ายภายในแบบ LAN หรือจะเปิดเป็นสาธารณะผ่าน Public IP และ Domain ก็ได้ เรามี Instance สาธารณะของเราที่ inv.techtransthai.org ค่ะ นี่ก็จะเป็นรายชื่อ Instance สาธารณะที่อยู่บนเว็บไซต์ของ Invidious นะคะ เราจะเห็นว่ามีอยู่หลากหลายที่ทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ เรามาดูการใช้งาน Invidious เบื้องต้นกันค่ะ เราเลือกมาสัก instance หนึ่งนะคะ จากตรงนี้หรือไปดูที่ techtransthai.org แล้วใช้ instance ของเราก็ได้ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เราจะเห็นหน้าแนะนำวิดีโอแบบนี้ ข้างบนจะมี search bar อยู่ เราสามารถที่จะค้นหาอะไรบางอย่างได้ค่ะ เช่น เราต้องการค้นหาช่องของเรา เราก็พิมพ์ไปเลย FOSS4Change กด enter เราก็จะมาเห็นผลลัพธ์การค้นหาขึ้นมาแบบนี้นะคะ เรามีอยู่ 4 ตัวเลือกหลักๆค่ะ ก็คืออันแรกกดที่รูปหรือชื่อเพื่อดูวิดีโอในแบบปกติ บน Invidious นี้เอง มีไอคอนรูป YouTube ตรงนี้เพื่อกดแล้ว redirect ออกไปดูที่ YouTube มีรูปหูฟัง อันนี้จะโหลดมาแค่ audio โหลดมาแค่เสียงนะคะ ก็จะเร็วขึ้นสำหรับคนที่เน็ตช้าหรือต้องการประหยัดเน็ตค่ะ แล้วก็รูปเครื่องบินตรงนี้จะเป็นการเลือกว่าจะ redirect ออกไปดูที่ instance อื่น instance ไหนดี เรามาลองดูแบบปกติกันก่อนค่ะกดเข้าไป เราก็จะเห็นว่ามันจะเด้งหน้าเล่นวิดีโอขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีเมนูแบบว่ากด play pause มีปรับระดับเสียง สามารถกรอข้ามไปตรงนู้นตรงนี้ได้ มีการตั้งค่าเบื้องต้นอย่างความละเอียดที่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ มีปรับความเร็วการเล่นอะไรพวกนี้ค่ะ พอเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นว่ามีชื่อวิดีโอ มี description อะไรต่างๆ ที่จำเป็นมีคอมเมนต์ให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี วิดีโอแนะนำอื่นๆที่โผล่ขึ้นมาทางขวาค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเรา search อะไรอย่างช่องเพลงสักอันหนึ่งเราขอใส่เป็น Audio Library แล้วกัน ลองดู Audio Library เพื่อเราจะเปิดเพลงกันสมมติเราต้องการ สักอันหนึ่งเอาอันไหนดีลอง อันนี้ก็ได้เราจะเห็นว่ามันมีหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Audio Mode พอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้าเล่นเช่นกันแต่เราจะเห็นว่า มันเอามาแค่ ปกของวิดีโอและเสียงเลยภาพจะไม่มาด้วย ดังนั้นก็อาจจะเร็วขึ้นสำหรับกรณีที่เน็ตช้านะคะ ในขณะเดียวกัน ไอคอนเครื่องบินตรงนี้ Switch Instance สิ่งที่มันจะทำก็คือ มันจะเด้งมาที่หน้านี้ค่ะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปดูที่ instance ไหนดีเช่นเราต้องการดูของอันนี้ที่ อเมริกาเนาะพอเรากด go ไปปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่ลิงก์รับชมของ instance นั้นเลยค่ะ แบบนี้เอง ในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะ see directly on YouTube ได้กดเข้าไปก็จะเด้งไป YouTube แบบนี้ค่ะ การใช้งาน Invidious เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ในหลาย ๆ ครั้งมีผู้อื่นที่ส่งลิงก์วิดีโอบน YouTube มาให้เรา การที่เรามานั่งแก้ลิงก์เองทุกครั้ง ก็คงเป็นตัวเลือกที่ไม่สะดวกสบายนะ เราเลยมีอะไรอย่าง Browser Extension สำหรับ Firefox และ Chromium ตัวนี้ที่ชื่อว่า Live Redirect ค่ะ สิ่งที่มันจะทำก็คือ เวลาเราเปิดลิงก์ YouTube ในช่องทางต่างๆ เช่น ทางแชท ทางเอกสาร พอเป็นลิงก์ YouTube เปิดขึ้นมาบนเบราว์เซอร์ มันจะกลายเป็นลิงก์ Invidious ได้เลยค่ะ หรืออย่างสมมุติว่าเราดูอยู่บน YouTube โดยตรงอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้ extension ในการที่จะ auto redirect เราก็สามารถที่จะคลิกขวาที่วิดีโอนั้น แล้วให้มันไปเล่นใน Invidious ได้เลยค่ะ อันนี้จะเหมาะกับกรณีที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึง เช่น ช่องบางช่องเขาเพิ่ง live stream กันเสร็จ แล้วมันยังไม่ขึ้นใน Invidious แต่มันขึ้นใน YouTube ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราก็สามารถที่จะเปิดใน YouTube เพื่อโหลดรายชื่อวิดีโอ แล้วคลิกขวา Live Redirect ไปเข้า Invidious ได้ค่ะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างการ Redirect ของ Live Redirect กันดูค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งาน extension Live Redirect ใน Firefox นะคะนี่ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของเนื้อหาจากมหาวิทยาลัยของเราค่ะ มี lecture playlist มาให้แบบนี้ พร้อมกับลิงก์ YouTube เมื่อเรากดอันนี้ขึ้นไปแล้ว เปิดใน Firefox ที่มี Live Redirect อยู่ สังเกตนะคะว่าเป็นลิงก์ YouTube แต่ว่าพอเราเปิดมาปุ๊บ มันกลายเป็น Invidious Instance ที่เราใช้อยู่ เราไม่ต้องมาแปลงลิงก์เองทุกครั้งค่ะ และเมื่อเรากดเข้าไปจะเรียน เราก็สามารถที่จะดูวิดีโอเลคเชอร์จากในนี้ได้ โดยไม่ต้องเจอโฆษณาให้เสียสมาธิเลยค่ะ อ้าว แล้วมันต้อง set up อะไรยังไงบ้างล่ะ วิธี set up ตัว extension ตัวนี้นะคะ ก็คือเราเปิดไปที่หน้า Firefox Add-on ของมันค่ะ ง่ายสุดเลยก็คือ search ไปเนาะว่า Firefox Add-on Lib Redirect เราก็จะไปเปิดขึ้นมาในหน้านี้นะคะ หน้า Add-on Store ของ Firefox พอเรากดติดตั้งไปแล้ว มันก็จะมาแสดงผลอยู่ตรงนี้ค่ะ Lib Redirect ในตั้งค่าเราก็จะมี settings ตรงนี้นะคะ เรามาที่ตรงของ YouTube เนาะ แน่นอนค่ะ enable แล้ว front end ในนี้มันมีให้เลือกหลายตัว เราเลือกเป็น Invidious แล้วตรง instance ตรงนี้เราก็ใส่ instance ของเราเข้าไปค่ะ มีให้กดบวกเนาะ ตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นมา พอเรา set up แบบนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะเปิดลิงก์ YouTube ต่างๆ แล้วกลายเป็น Invidious ได้เลยค่ะ จากที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะ เป็นกรณีของ Invidious ในคอมพิวเตอร์หมดเลยค่ะ แล้วเราสามารถดู Invidious บนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตได้หรือไม่ คำตอบคือได้ค่ะ แต่ Invidious เองไม่ได้มีแอปพลิเคชันอย่างเป็นทางการสำหรับสมาร์ทโฟน ดังนั้นหากคุณต้องการดูวิดีโอผ่าน Invidious บนสมาร์ทโฟน จะสามารถใช้งานได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เช่นเดียวกับในคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็เปิดเบราว์เซอร์ตัวโปรดของคุณขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Firefox หรือเบราว์เซอร์อื่นๆ แล้วก็อาจจะเปิดจากที่เรา Favorite เอาไว้ แล้วก็สามารถดูตามปกติได้ค่ะ แต่ว่าวิธีนี้อาจจะไม่สะดวกมากนัก เราสามารถสร้างเว็บ shortcut เพื่อเปิด Invidious จากหน้าจอ Home Screen อย่างสะดวกสบายใกล้เคียงกับแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ เช่นสำหรับ Firefox บน Android เราเข้าไปที่หน้า Invidious ของ Instance หนึ่งที่เราต้องการ เรากดไปตรง 3 จุดตรงมุมขวาล่าง แล้วมันจะมีตรงที่เขียนว่า install พอเรากด install ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาว่าสร้าง shortcut ไปที่ Home Screen แล้วมันก็จะมีปุ่ม add to home screen พอกดไปปุ๊บ มันก็จะเอาไปแสดงผลที่ Home Screen ตามรูปด้านขวามือเลยค่ะ หรือในขณะเดียวกันสำหรับ Google Chrome เปิดเข้าไปที่ Invidious สัก instance หนึ่ง กดตรงมุมขวาบน 3 จุด มันจะมี add to home screen มีให้เราตั้งชื่อ มีให้เรายืนยัน แล้วก็ออกไปโผล่ที่หน้าจอ Home Screen ได้ค่ะ มาถึงคำถามประจำตอนกันแล้วนะคะ เราอยากรู้ว่าคุณเคยใช้วิธีอื่น ๆ ในการดู YouTube ที่ไม่ใช่ผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ YouTube อย่างไรบ้าง คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทาง YouTube FOSS4Change และ video.techtimesthai.org อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ